เนาะก็ ตรงนี้เนี่ยเป็นงานที่ เราเตรียมเอาไว้นะครับ ให้นักศึกษาได้ลองไปรีวิวดูซิว่าการที่เราจะจัดการร้านยานะครับ เราจะจะต้องยังไงบ้างนะครับ ซึ่ง
ชีวิตคนเราเกิดมา ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลง คงไม่มีใครที่จะแข็งแรงอยู่ได้ทุกเวลา หากว่าคุณคือหนึ่งคน ที่จำเป็นจะต้องใช้ยา สอบถามที่เราดีกว่า แล้วคุณจะปลอดภัย แน่นอนว่าทุกคนคงต้องการ อยู่บนโลกไปนานแสนนาน การใช้ยาคือสิ่งสำคัญ มาหาเราได้ทุกวัน มาถามเราได้ทุกวัน ให้เราได้เดินไปด้วยกัน อยากรู้เรื่องยา ถามหาเภสัชกร ชีวิตคนเราเกิดมา ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลง คงไม่มีใครที่จะแข็งแรง อยู่ได้ทุกเวลา หากว่าคุณคือหนึ่งคน ที่จำเป็นจะต้องใช้ยา สอบถามที่เราดีกว่า
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นที่จะไลฟ์เก็บข้อมูลไว้ก่อนเนาะเพื่อจะได้ดูว่าพวกเราไปค้นคว้าข้อมูลอะไรมานะครับ แล้วก็มี story อะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง เดี๋ยวให้นักศึกษาแนะนำตัวแล้วก็ได้นำเสนอเลยครับ เชิญเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นนิสิตฝึกงานพรชัย วันนี้นะคะกลุ่มพวกเราก็จะมานำเสนอในเรื่องของมาตรฐานร้านยาค่ะ โดยมีดิฉันนางสาวธนวรรณศรีวัฒนาโรจน์นางสาวธีรพรพงเพชร นายอนบแดงงาม แล้วก็นายณัฐพลสุพรรณนอกค่ะ เป็นผู้
เออเปิดแมสกันแหละบังน้องบังว่าไม่มีใครพกโควิดเข้าร้านนะไหม
จัดทำ เป็นผู้จัดทำงานในครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยวมันจะ เสียงไม่ค่อยชัด
ค่ะเนื้อหาที่เราจะพูดในวันนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ข้อ ใหญ่ๆนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะก็จะเป็นหมวดเป็นหมวดสถานที่ค่ะสองนะคะ ก็คือหมวดอุปกรณ์สามคือหมวดวิธีปฏิบัติการทางเภสัชกรรมชุมชนค่ะ แล้วก็สี่นะคะ ก็คือเป็นการขอรับรองร้านยาคุณภาพค่ะ ค่ะในส่วนของ อ่ามาตรฐานร้าน มาตรฐานร้านยาค่ะ ก็จะเป็นเราจะพูดถึง ใน จี พี พี ค่ะ ก็เป็นหมวดสถานที่นะคะ หมวดแรกหมวดสถานที่ค่ะกำหนดว่าอ่าในหมวดนี้นะคะ ก็จะมีการกำหนดว่าสถานที่ขายยาแผนปัจจุบันค่ะ จะต้องมีพื้นที่ขายให้คำปรึกษา แล้วก็แนะนำการใช้ยาค่ะ ที่ติดกันค่ะ ขนาดไม่น้อยกว่า แปด ตารางเมตร แล้วก็ไม่รวมถึงเก็บพื้นที่เก็บสำรองยานะคะ โดยด้านที่สั้นที่สุดค่ะ ต้องมีพื้นที่ไม่ต่ำกว่า สอง เมตรนะคะ ก็อย่างรูปอย่างรูปที่แสดงเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้ามีพื้นที่เก็บสำรองยาเป็นการเฉพาะค่ะ ต้องมีพื้นที่เพียงพอที่จะเก็บยาอย่างเป็นระเบียบและก็เหมาะสมค่ะ แล้วก็ไม่วางยาสัมผัสกับพื้นโดยตรงค่ะ ค่ะบริบริเวณที่ให้คำปรึกษานะคะ หรือว่าแนะนำการใช้ยาค่ะ ต้องเป็นสัดเป็นส่วนแยกออกจากบริเวณอื่น แล้วก็มีโต๊ะ เก้าอี้สำหรับเภสัชกรนะคะ แล้วก็ผู้มารับ ผู้มารับคำปรึกษาค่ะ อยู่ที่บริเวณดังกล่าว แล้วก็มีจุดมีป้ายแสดงบอกนะคะ ว่าเป็นจุดบริการให้คำแนะนำ ค่ะ สถานที่ขายยานะคะ จะต้องมีความมั่นคงค่ะ แล้วก็มีทะเบียนบ้านที่ออกโดยส่วนราชการ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นอาคารชุดค่ะ ก็จะต้องมีใบอนุญาตให้ประกอบกิจการค่ะแบบสถานที่ต้องไม่ใช่ที่พักอาศัย แล้วก็สถานที่ขายยานะคะ ต้องมีความแข็งแกร่ง แข็งแกร่งค่ะ ก่อสร้างด้วยวัสดุที่คงทนเป็นสัดเป็นส่วนชัดเจนนะคะ แล้วก็กรณีพื้นที่เช่าในอาคารค่ะ ก็ต้องมีการกำหนดขอบเขตบริเวณชัดเจนค่ะ แล้วก็จะต้องถูกสุขลักษณะ สถานที่ขายยานะคะ จะต้องมีความสะอาดค่ะ ถูกสุขลักษณะ แล้วก็มีระบบป้องกันสัตว์และก็แมลงรบกวนค่ะ แล้วก็ไม่ให้เลี้ยงสัตว์ในสถานที่ขายยานะคะ แล้วก็ต้องในสถานที่นั้นก็จะต้องมีอากาศถ่ายเท แล้วก็จะต้องมีการ ส่วนพื้นที่ขายก็จะต้องมีการถ่ายมีอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ แล้วก็มีอากาศที่แห้งมี มีแห้งค่ะ แล้วก็สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียส แล้วก็ป้องกันไม่ให้แสงแดดส่อง โดยตรง ได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีแสงสว่างเพียงพอในการอ่านเอกสารฉลากยา ป้ายยา แล้วก็สัญลักษณ์แสดงต่างๆ แล้วก็ต้องมีพื้นที่เพียงพอในการจัดวางยานะคะ แล้วก็ติดป้ายแสดงประเภทของยาได้ชัดเจนค่ะ แล้วก็จะต้องมีวัสดุปิดทึบป้องกันบริเวณที่จัดวางยางจัดวางยาอันตราย แล้วก็ยาควบคุมพิเศษค่ะ ในกรณีที่เภสัชกรไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ค่ะสำหรับหมวดที่สองนะคะก็จะเป็นหมวดอุปกรณ์ค่ะ เอ่อภายในร้านยานะคะ ในกรณีที่จะต้องมียาที่ต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเนี่ยก็จะต้องจำเป็นจะต้องมีตู้เย็นจำนวนหนึ่งเครื่องนะคะให้เก็บยาโดยที่จะต้องไม่เก็บปะปนกับสิ่งอื่นเช่นอาหารหรือว่า เครื่องดื่มนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีการจัดเก็บร่วมกันเนี่ยก็จะต้องใส่ยาในภาชนะที่ปิดมิดชิดนะคะอย่างเช่นกล่องพลาสติกหรือว่าถุงซิปล็อกเป็นต้นค่ะ แล้วก็จะต้องมีถาดนับเม็ดยาอย่างน้อยสองถาดขึ้นไปนะคะโดยที่จะต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเป็นยาพวกกลุ่มเพนิซิลลินหรือว่าซัลโฟนาไมด์ค่ะ มีเครื่องวัดความดันจำนวนหนึ่งเครื่องนะคะที่พร้อมใช้งานค่ะแล้วก็อยู่ตรงสถานที่ที่ให้ให้คำปรึกษา มีเครื่องชั่งน้ำหนักหนึ่งเครื่องแล้วก็มีอุปกรณ์วัดส่วนสูงจำนวนหนึ่งเครื่องนะคะซึ่งจะต้องมีความพร้อมใช้งานค่ะแล้วก็มีอุปกรณ์ดับเพลิงจำนวนหนึ่งเครื่องค่ะซึ่งจะต้องติดตั้งสูงจากพื้นไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ค่ะสำหรับหมวดที่สามนะคะก็จะเป็นหมวดวิธีการปฏิบัติทางเภสัชกรรมชุมชนนะคะ ค่ะซึ่งในร้านยานะคะบุคลากรในร้านยาเนี่ย จำเป็นก็คือจะต้องมีเภสัชกรจำนวนหนึ่งคนนะคะซึ่งเภสัชกรเนี่ยก็จะต้องมีเอ่อมีความรู้ความสามารถวิชาทางด้านวิชาชีพเภสัชกรรมนะคะแล้วก็จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะคะแสดงไว้เปิดเผยณบริเวณที่ขายยานะคะแล้วก็ ไม่อยู่ระหว่างการพัก หรือว่าถูกถอน ใบประกอบวิชาชีพค่ะแล้วก็แล้วโดยเภสัชกรนะคะที่ ที่อยู่ในร้านยาเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะคือเหมือนที่เรียกว่าการเก็บ จี พี อี โดยที่จะต้องไม่น้อยกว่าปีละสิบหน่วยกิตค่ะ แล้วก็เภสัชกรในร้านยานะคะก็จะต้องแสดงตัวหรือว่าแสดงเครื่องหมายสัญลักษณ์ให้ชัดเจนค่ะว่าตัวเองเนี่ยเป็นเภสัชกรโดยที่เอ่อจะต้องมีสัญลักษณ์ สามองค์ประกอบนะคะก็คือหนึ่งก็คือต้องสวมใส่เสื้อกาวสีขาวนะคะสองก็คือมีตราสัญลักษณ์ของสภาเภสัชกรรมบนเสื้อกาวค่ะแล้วก็สามนะคะก็จะต้องแสดงตนว่าเป็นเภสัชกรโดยที่ปัก ไว้ว่าเป็นเภสัชกรค่ะ เพื่อทำให้ผู้ที่มาใช้บริการนะคะเกิดความไม่สับสนว่าเป็นเภสัชกรหรือว่าพนักงานในร้านยานะคะ ส่วนพนักงานในร้านยานะคะก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะแต่ถ้ามีเนี่ยก็จะต้องผ่านการทดสอบความรู้ความเข้าใจแล้วก็ทัศนคติเกี่ยวกับกฎหมายทางด้านยาที่เกี่ยวข้องนะคะหรือว่าผ่านการอบรมหลักสูตรของอย.ค่ะ แล้วก็มีขอบเขตหน้าที่ที่ชัดเจนนะคะโดยจะต้องไม่มีการส่งมอบเอ่อยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษโดยที่ไม่มีเภสัชกรควบคุมอยู่นะคะ แล้วก็จะต้องแต่งกายไม่ให้แสดงออกว่าตนเองเนี่ยเป็นเภสัชกรค่ะ แล้วก็มีการแยกบทบาทหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบของเภสัชกรเนี่ยกับพนักงานร้านยาแล้วก็บุคคล บุคลากรอื่นๆภายในร้านเนี่ยอย่างชัดเจน
หมวดต่อไปนะครับจะเป็นการควบคุมคุณภาพยานะครับคือต้องมีการคัดเลือกยาจัดหายาผู้ผลิตนะครับต้องเป็นไปตามมาตรฐานหลักเกณฑ์ที่ดีนะครับต้องมีการจัดเก็บขนส่งที่ดีนะครับเช่นบริษัทต้องผ่านเกณฑ์อย.
ครับต้องมีการเก็บรักษายาภายใต้สภาวะอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ต้องมีการตรวจ ระบบต้องมีการต้องมีระบบตรวจสอบยาที่หมดอายุหรือเสื่อมคุณภาพนะครับ เช่น FIFO First First Expire First Out นะครับ แล้วก็เป็นระบบสีครับว่าล็อตนี้สีอะไรหมดอายุเมื่อไหร่ครับ ต้องมีการต่อไปนะครับ ต้องมีระบบขนส่งหรือทำลายยาที่หมดอายุนะครับ เช่นยาเม็ดนะครับ ต้องมีการทำลายเม็ดก่อน แล้วก็เก็บใส่กล่องคืนเพื่อที่จะส่งคืน ต่อไปนะครับ ต้องมีระบบการตรวจสอบคุณภาพยาคืนหรือเปลี่ยนก่อนกับนำมาจำหน่ายนะครับ ก็คือจะเป็นประมาณว่า ระบบตรวจสอบยาคืนก็ต้องมีบันทึกว่า เอามาเนี่ยสภาพเป็นยังไงเอากลับสภาพเป็นยังไงครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการจัดระบบจัดให้มีระบบเอกสาร จัดการคลังสินค้า เช่น บัญชีซื้อยาขอยเก้าบัญชียาอันตรายเฉพาะที่เลขาธิการ คณะกรรมการอาหารและยากำหนดคือขอยสิบเอ็ด บัญชียาควบคุมพิเศษคือขอยสิบบัญชียาตามใบสั่งผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมคือขอยสิบสอง ต้องเลือกภาชนะบรรจุที่เหมาะสมเพื่อป้องกันไม่ให้ยาเสื่อมสภาพโดยเร็วครับ การให้บริการทางเภสัชกรรมตามหน้าที่ที่ว่าด้วยกฎหมายต้องเป็นเภสัชกรที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ต้องซักถามข้อมูลอาการของโรคความเจ็บป่วยเพื่อเลือกยาที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้ป่วยครับ แล้วก็ต้องจัดให้มีฉลากบนซองยาหรือภาชนะบรรจุยาอันตรายและยาควบคุมพิเศษนะครับ คือมีชื่อที่อยู่ของร้านขายยาและหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ ข้อมูลให้ผู้รับบริการได้อย่างถูกต้องนะครับ เช่นชื่อผู้รับบริการ ชื่อยาสามัญ ชื่อการค้า ความแรง จำนวนที่จ่าย วันที่จ่าย ข้อบ่งใช้เป็นต้นครับ ต่อไปนะครับ การส่งมอบยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษ ต้องทำโดยเภสัชกรปฏิบัติการเท่านั้นนะครับ ซึ่งการส่งมอบเนี่ยจะมีชื่อ ต้องบอกนี้คือชื่อยาข้อบ่งใช้ขนาดวิธีใช้ผลข้างเคียง ข้อควรระวังและการปฏิบัติตัวเมื่อเกิดปัญหาครับ ต่อไปนะครับ กระบวนการในการป้องกันแพ้ยาซ้ำต้องมีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือถามบัตรแพ้ยาทุกครั้ง แล้วก็มี อินโฟกราฟิกในการที่จะบอกว่าต้องบอกการแพ้ยาของผู้ป่วยครับ กระบวนการคัดกรองส่งต่อผู้ป่วยที่เหมาะสมก็คือถาม alarm sign ถามความเจ็บป่วยที่ ไม่สามารถรักษาในร้านยาได้นะครับ คือต้องส่งต่อโรงพยาบาลครับ ต้องมี criteria ที่เหมาะสม ต้องจัดให้มีกระบวนการเฝ้าระวังอาการไม่พึงประสงค์พฤติกรรมการใช้ยาที่ไม่เหมาะสมปัญหาจากคุณภาพยาครับ ต่อไปนะครับจัด <coughs> จัดให้มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงด้านยาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็การจัดอ้างอิงข้อมูลยาที่เหมาะสมเนี่ย ต้องเป็นไปตาม เภสัชกรกำหนดนะครับ คือไม่อ้างอิง ไม่โอ้อวดเกินจริง ไม่สร้างความเข้าใจผิดต้องผ่านการขออนุญาตตามกฎหมายนะครับ การดำเนินการกิจการด้านสุขภาพนะครับ โดยบุคลากร ซึ่งไม่ใช่เภสัชกรในร้านยานะครับ ต้องผ่านเภสัชกรในร้านยาเป็นลายลักษณ์อักษรในการรับผิดชอบในส่วนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ไม่จำหน่าย ยาสูบและเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ในร้านขายยาครับ
ครับต่อไปก็เป็นการขอรับรองร้านยาคุณภาพตามมาตรฐาน จี บี พี ที่ ประกาศจากสภาเภสัชกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยขั้นตอนการขอรับรองเนี่ยร้านยาที่จะขอการรับรองจากรับรองร้านยา จี บี พี เนี่ยซึ่งขอกล่าวก่อนว่าร้านยา จี บี พี เนี่ยก็คือ ร้านยานะครับที่ผ่านการรับรองคุณภาพจากสภาเภสัชกรรม ว่ามีการบริหารแล้วก็การบริการที่เป็นไปตาม หลักวิธีปฏิบัติตามเภสัชกรรมชุมชนหรือว่า จี พี พี นะครับ โดยต้องให้ผู้ประกอบวิชาชีพหรือผู้มี หน้าที่ปฏิบัติการของร้านยาเนี่ยเป็นผู้ยื่นคำร้องต่อสำนักงานรับรองร้านยาคุณภาพนะครับ แล้วก็แนบเอกสารแสดงรายละเอียดการดำเนินงานของร้านยา แล้วก็ชำระค่าธรรมเนียมให้ครบถ้วนนะครับ เมื่อได้การรับรองก็จะได้รับเกียรติบัตรรับรองจาก รับรองร้านยา จี พี พี นะครับ โดยเกียรติบัตรนี้จะมีอายุ สาม ปีนะครับ ตั้งแต่วันที่สภาออกประกาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบบคำขอรับการตรวจประเมินเพื่อขอรับรองเป็นร้านยาคุณภาพนะครับ โดยด้านขวาก็จะเป็น คิว อาร์ Code ที่สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ โดยเมื่อ ร้านยา จี พี เนี่ยครบอายุการรับรองนะครับ แล้วก็ประสงค์ที่จะต่ออายุนะครับ ก็ต้องให้ผู้ประกอบวิชาชีพ หรือผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการของร้านยาเนี่ยยื่นขอตรวจแบบประเมินใหม่ภายใน เก้าสิบ วันก่อนที่ เอ่อจะสิ้นอายุการรับรองนะครับ แล้วก็กรณีที่ร้านยา จี พี ที่ทำการย้ายสถานที่หรือว่าเปลี่ยนผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการเนี่ยก็ต้องให้ดำเนิน ตามขั้นตอนด้านบนนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบคำขอตรวจประเมินเพื่อต่ออายุนะครับ โดยด้านขวาก็จะเป็น คิว อาร์ Code ที่ให้สแกนเข้าไปดูรายละเอียดเช่นเดียวกันครับ ครับอันนี้ก็เป็นเอกสารอ้างอิงครับ ก็ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก็ถ้ามีข้อสงสัยหรือข้อสงสัยก็สามารถซักถามได้เลยครับ
หลังจากที่พวกเราไป ดูข้อมูลมาแล้ว พวกเรา เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการ ทำร้านยา อันนี้คือการขออนุญาตถูกปะ นะครับ ว่าครั้งที่แล้วเราเป็นว่าจะเปิดเป็นร้านยาประเภทอะไรเนาะ ตอนนี้นะครับเราก็จะเป็น part ของการที่จะ ดูว่าในร้านจะต้องผ่านมาตรฐานอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มาตรฐานที่เรียกว่าเป็น จี พี พี นะครับถือว่าเป็นมาตรฐานเริ่มต้น ของร้านยาที่จะต้องมีนะครับแล้วก็ร้านใหม่นะตอนนี้ตั้งแต่ปีพศนี้เป็นต้นไปเนี่ย ไปขอร้านยานะครับจะทำร้านยาได้ก็จะต้องผ่านมาตรฐานที่เรียกเป็นมาตรฐาน จี พี พี นี้เท่านั้น นะครับแล้วก็ต้องทำตามกฎเกณฑ์ตอนนี้เมื่อกี้เห็นสุดท้ายเรามาพาดพิงที่เรียกว่าเป็นร้านยาคุณภาพ เราว่ามันเหมือน มันต่างกันหรือมันแบบไหนยังไงกับร้านยา จี พี พี ที่เราไปดูมาไหมได้สังเกตอะไรบ้างไหม
ร้านยาคุณภาพจะต้องมี อีกห้าเรื่องที่ต้องทำห้ามาตรฐาน
ห้ามาตรฐาน
อีกห้ามาตรฐานเลยเหรอ
ใช่
ใช่ไหมหรือยังไง อะไรยังไงบ้าง
ก็ต้องมีด้านสถานที่อุปกรณ์สิ่งสนับสนุนการบริการแล้วก็ด้านบริหารจัดการเพื่อคุณภาพการบริการเภสัชกรรมที่ดีแล้วก็การปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วก็จริยธรรมจรรยาบรรณทางอาชีพแล้วก็การมีส่วนร่วมในชุมชน
ได้ดูมาไหมว่าไอ้มาตรฐานที่หนึ่งของร้านยาคุณภาพเมื่อกี้เหมือนเห็นแค่เอาแบบฟอร์มมาเนาะ ว่าเขาจะทำอะไรกันบ้าง แล้วทำไมเราไม่ลอง แวะเวียนเข้าไปดูอีกสักหน่อยนะว่าไอ้มาตรฐานห้าด้านที่เขาพูดถึงมันคืออะไรบ้าง ได้ดูไหม
ไม่ได้ดู
มันเหมือนหรือมันต่างหรือมันยังไงได้ไปดูแหมไอ้พวกนี้นะจริงๆเลย นะครับคือพี่เนี่ยตั้งใจให้พวกเธอลองไปรีวิวดูเนี่ยแล้วก็ คือคืออันนี้ต้องคอมเมนต์ก่อนเรื่องการนำเสนอนะว่า พอเราจะเอาเรื่องใดๆมานำเสนออ่ะสิ่งที่เราจะต้องต้องต้อง keep in mind ไว้เลยเวลาจะนำเสนอไม่ว่าจะเวทีเล็กเวทีใหญ่แค่ไหนเนาะ ทุกๆอันที่อยู่ในสไลด์ของเราอ่ะเราต้อง expert กับมัน เราต้อง clear term กับมันให้ชัดก่อนนะว่ามันคืออะไรยังไงไม่ใช่มีวางไว้อยู่บนสไลด์แล้วเราก็จะพูดแค่ แค่อยู่ในหน้าสไลด์ของเรานะครับอันนี้ เพราะอันนี้พอเราพูดถึงเรื่องร้านยาคุณภาพอ่ะเราต้องไปไล่ต่อเนาะพี่ก็ยังแอบลุ้นว่าจะมีโผล่ขึ้นมามากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งแทบจะไม่มีเลยแค่บอกว่ามีส่วนที่เรียกว่าเป็นร้านยาคุณภาพนะครับ ทั้งทั้งที่มันมี detail ของมันอยู่พอประมาณนะครับแล้วมันก็จะมี ส่วนที่จริงๆต้องที่ที่มาที่ไปของคำถามก็คือ แล้วไอ้ร้านยาคุณภาพกับร้านยา จี พี พี อ่ะมันเหมือนมันต่างกันแค่ไหน ก็จะอธิบายแค่ว่าร้านยา จี พี พี อ่ะ คือเอาแค่บางส่วนของร้านยาคุณภาพมา หรือถ้าพูดในทางกลับกันก็คือร้านยาคุณภาพก็จะมีครบมากกว่าร้านยา จี พี พี มีส่วนอื่นๆนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องรู้ก็คือแล้วมันมีอะไรเพิ่มบ้างล่ะอยู่ในร้านยาคุณภาพประเด็นคือถ้าเราจะทำร้านยาณชั่วโมงนี้แล้วเนี่ย เราจะทำเพียงแค่ร้านยา จี พี พี คือผ่านมาตรฐานขั้นต่ำ ที่ควรจะเป็นสำหรับร้านยา หรือเราจะขยับ แล้วเราจะขยับอีกมากน้อยขนาดไหนที่เราจะกระโดดไปเป็นร้านยาคุณภาพ นะครับซึ่งอันนี้พี่อยากได้เห็นข้อเปรียบเทียบตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ทำมานะครับก็ไปทำตารางเปรียบเทียบซะหน่อยไปนะครับช่วยกันทำ นะเพื่อจะได้เห็นภาพให้มันชัดเจนมากขึ้นว่าเฮ้ยแล้วร้านยา จี พี พี คืออะไรแล้วไอ้ร้านยาคุณภาพคืออะไร เพราะเมื่อกี้พี่ถามว่าต่างไงเธอบอกอ๋อเดี๋ยวถ้าไปทำร้านยาคุณภาพต้องทำอีกห้าเรื่องค่ะ อันนี้จะ misconcept ไปนิดนึงเพราะอีห้าเรื่องนี้ ในหลายๆเรื่องมันอยู่ในร้านยา จี พี พี เรียบร้อยแล้วนะครับมันมีประเด็นพวกนี้อยู่แล้ว